สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ 60 ชื่อเล่นสัตว์เลี้ยงแสนรักของท่านผู้ชมค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ เชิญชมค่ะ โฉมสวาทพี่แต้ม พี่เคลิม พี่แคล้ว แม่ช้อย แม่เมย ภูลาบ ลูกขุน ลูกตาล พาโชค พานทอง ขันหมาก ล่องหน ขุนพล ขุนทศ ขุนไกร คุณโกะ ชาไทย แต้มทอง แด่นด้าว เต็มดวง โฉมสี ชมจันทร์ ทองอุไร เปรี้ยวหวาน โป๊ะแตก ผุดพอง ตาวาว ตาหวาน บูตึง ไข่เต่า พังแป้น พังเพย พังพร ขุนหาร กะเพรา ผักหวาน พลล่ม โฟกัส ชาลี ชาดำ ชะอวด ชะเอม หวานใจ หวานแหวว เฮียก้อง กระดิ่ง กระเจิง ตุบตับ บักตูบ บุญทุ่ม ทองแท่ง เพชรแท้ พวงมณี สายสวาด เอี่ยมอ่อง ออดอ้อน อวดเก่ง เบอร์นาร์ด เบงกอล ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ได้ใหม่นะคะ และโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ